บอกมาโลดล้างบาป ชาวโลกสิได้ให้อภัย หนักสิได้เป็นเบา จบ
มึงไปตายซะไป
บอ อ๋อ
เออ
ด่าคนนั้นก่อนแล้วก็
คนหนองบัวมึงไปตายซะไป คือมึงมึงมึงอยากจะฟังดีๆไม่อยากจะมาคอมเมนต์ก็ได้ นะ เรื่องนี้มันมีอิทธิพล มันมีอิทธิพล มันมีมันมีผลมันมีผลต่อความเป็นความตายของทั้งสองฝั่ง แต่กูเสือกไปอยู่ตรงกลาง
แม่นติ มันแม่นเสียงรับซ่องติ
วันนั้นไปสัมภาษณ์ ไปให้ปากคำไปไปสงสัย อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่วัดกลางอุดมวารี วัดแห่งนั้นมันเป็นวัดที่นาแต บวชเรียนอยู่หกปี ผมพูดเรื่องนี้มันนานมาก ทุกท่านไม่สงสัยหรือว่า จะไปสัมภาษณ์ที่ไหนให้คำพูดอะไรยังไงเนี่ย ว่าสงสัยในไทม์ไลน์ ให้ไปสัมภาษณ์ตรงนั้นตรงนี้ มันมาจากอะไร ถามกูดิ มาท้ากูดิ นี่กูกูกักไว้อยู่แบบพอสมควรก็ไม่อยากอะไรมากมายนะ
อย่ากาก เว้ามาสังคม
แต่ถ้าใครมองภาพออกว่า เฮ้ย วันที่ ผู้สูญเสียสงสัยในไทม์ไลน์เสือกไปสัมภาษณ์อยู่ที่ ที่ผมอยู่ตรงนั้นหกปีเนี่ย แสดงว่า ใครเป็นคนขีด เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา
ฟังดีๆเด้อ ตอนสิจบ ผู้ใดเขียน
เออ เข้าใจไหมว่า ในณจุดจุดหนึ่งกูแค่รู้สึกผิดแค่กูกูก็เลยเงียบเงียบกูก็เลยไม่อยากจะฟาดใคร กูแค่แบบเออกูก็แค่รู้สึกผิด แค่นี้ นี่นะ เออ นี่ผมบอกแล้วนะว่า นี่แค่เป็นมันมันแค่เป็นการจุดเริ่มต้น ที่ข้อมูลที่ รู้กันอยู่แค่ สี่คน จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้น ส่วนน้าตายน้าเสริม เขาอยู่ข้างล่าง บ้านเขา เพราะว่าถ้าทุกคนขึ้นไปบนบ้านหมด มันก็จะมีข้อสงสัย ตอนนั้นคุณคุยกันอยู่สี่คน คุยกันเรื่องอะไรผมไม่พูด แต่อย่าเล่นกูให้เยอะ
อืม
อย่าเล่นนะแต่ให้เยอะ
อืม
ผมเชื่อว่าวันเนี้ยถ้าผมบอกว่าเฮ้ย โทรศัพท์ ยายสมควรเนี่ยตั้งระบบบันทึกอัตโนมัติป่านเนี้ยตำรวจโทรไปหายายสมควรวิ่งแจ้นแล้วว่าเฮ้ย นะแต่ไปบอกลูกชายแกบอกอย่าพูดเยอะ เออ นี่นี่นี่เอาจริงๆนะตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยใครมาพูดเอาหน้านะ บอกว่าโอ้ยยายสมควรโทรหาฝั่งผู้สูญเสียอย่างนั้นอย่างนี้ตาชัน โอ้ยตั้งแต่ตีสอง บอกว่าโอ้ย นี่ ตานี่ไม่สบายอย่างนั้นอย่างนี้เขาโทรหา คนเดียว โอ้ย เนี่ย เออ ผมถามหน่อย แม่ แม่คือยายสมควรโทรหานาแตตั้งแต่ตีหนึ่ง เออหนึ่งจุดสี่ศูนย์ยายสมควรโทรหานาแตจากนั้นเขาก็โทรหาน้าต่าย แล้วก็น้าต่ายก็โทรหานาแตก็คุยกันอยู่